ฝนตกหนักกลางกรุงเทพ ชายหนุ่มผู้ร่ำรวยยืนอยู่ใต้สะพาน เขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้ อดีตที่เขาพยายามลืม จะกลับมาทำให้ชีวิตเขาพังทลาย ผู้หญิงคนนั้น ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจออีก ยืนอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมกับความจริงที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณคิดว่าเขาจะทำอย่างไร จับมือเธอหรือปล่อยให้หลุดไปอีกครั้ง กดดูต่อเพื่อรู้ความจริง เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป ฝนตกหนักกลางกรุงเทพ เสียงหยดน้ำกระแทกหลังคารถหรูดังสม่ำเสมอ แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นแอสฟัลต์เปียก เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังสั่นไหว เขานั่งอยู่เบาะหลัง กลิ่นหนังแท้ผสมกับกลิ่นฝนที่เล็ดลอดเข้ามา หัวใจรู้สึกอึดอัดโดยไม่มีเหตุผล ลมหายใจหนักกว่าปกติ รถชะลอใกล้สี่แยกเก่า เสียงแตรไกลๆคล้ายเสียงเตือนบางอย่าง สายตาเขาเหลือบออกไปนอกกระจก และเห็นเงาคนผู้หนึ่งใต้สะพาน ผู้หญิงร่างผอม เสื้อผ้าเปียกแนบผิว มือสั่นจากความหนาว แต่ดวงตากลับนิ่งเกินกว่าคนขอทานทั่วไป หัวใจเขากระตุก เหมือนมีใครดึงบางสิ่งจากอดีตขึ้นมา รถหยุด ฝนยังไม่หยุด เสียงคนขับถามด้วยความลังเล แต่เขาไม่ได้ตอบ ประตูรถเปิด ลมเย็นปะทะใบหน้า กลิ่นฝนกลิ่นโคลนกลิ่นความทรงจำถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้า แสงไฟส่องผ่านม่านฝน รอยแผลเก่าข้างคิ้ว ดวงตาคู่นั้น โลกทั้งใบเงียบลง เสียงฝนเหมือนหยุดไหลในหูของเขา หัวใจเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บ ชื่อหนึ่งผุดขึ้นมาในความคิด ชื่อที่ไม่เคยเอ่ยมาเนิ่นนาน มือของผู้หญิงยื่นออกมา ไม่ได้ขอเงิน แต่ยื่นภาพถ่ายเก่า ขอบภาพขาดวิ่น ภาพเด็กชายคนหนึ่ง ยืนจับมือแม่ใต้ฝน ลมหายใจเขาขาดห้วง สายตาพร่ามัว ฝนไหลลงบนหน้า แยกไม่ออกว่าเป็นน้ำฝนหรือน้ำตา เสียงในหัวเริ่มดัง คำถามที่ไม่เคยกล้าถาม ผู้หญิงคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าแตะลากไปบนพื้นเปียก ผู้คนเริ่มมอง บางคนหยุดเดิน ศักดิ์ศรีที่เคยแน่นหนา เริ่มแตกร้าวอย่างเงียบงัน เขายืนอยู่ท่ามกลางฝน ท่ามกลางสายตา และท่ามกลางอดีต ที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาทีละก้าว ผู้หญิงหยุดยืนตรงหน้าเขา ระยะห่างเพียงหนึ่งก้าว กลิ่นฝนบนเส้นผมของเธอ พาเขาย้อนกลับไปสู่อดีตอันเลือนราง มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงแน่วแน่ ริมฝีปากขยับช้า เสียงเรียกชื่อเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน หัวใจเขาร่วงลง เหมือนตกจากที่สูง ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบ เสียงฝนกลบคำพูดเหล่านั้นไม่หมด เขาพยายามยืนตรง แต่เขากลับอ่อนแรง ภาพถ่ายในมือเธอเปียกฝน หมึกเริ่มเลือน ความทรงจำที่พยายามฝัง กลับลอยขึ้นมาชัดเจน คืนที่เขาเดินจากไป คืนที่ไม่เคยหันกลับมา เสียงหัวเราะของเด็กในภาพตัดกับความเงียบในอก มือเขายื่นออกไป สัมผัสปลายนิ้วของเธอ ความเย็นแล่นผ่าน เหมือนกระแสไฟ ผู้หญิงหลับตาลง ลมหายใจสั่น ฝนยังคงตก หนักกว่าเดิม รถหรูด้านหลังเปิดไฟฉุกเฉิน แต่ไม่มีความหมายอีกต่อไป ผู้คนเริ่มถอยห่าง ราวกับรู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ควรถูกรบกวน เขาคุกเข่าลงบนพื้นเปียก สูทเปื้อนโคลนโดยไม่สนใจ ศักดิ์ศรีที่เคยปกป้อง สลายไปกับสายน้ำ เสียงฝนกระทบพื้น ดังชัดเจนอีกครั้ง มือของเขาจับมือเธอแน่น ไม่ปล่อย แววตาของผู้หญิงอ่อนลง แต่ยังเต็มไปด้วยบาดแผล เขาเงยหน้าขึ้น ฝนไหลผ่านใบหน้า ลมหายใจสั่นไหว แต่หนักแน่นกว่าที่เคย ถนนกรุงเทพสายเดิม ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตรงจุดนั้น ความจริงได้ยืนอยู่ท่ามกลางฝน ฝนเริ่มเบาลง แต่ความหนักอึ้งในอกกลับเพิ่มขึ้น ผู้หญิงมองไปรอบตัว แววตาเต็มไปด้วยความระแวง เสียงไซเรนไกลๆลอยมากับลม กรุงเทพยังคงไม่หยุดเคลื่อนไหว มือของเขายังคงจับเธอไว้ รับรู้ถึงชีพจรที่เต้นช้า ผิวหนังหยาบกร้าน แตกต่างจากความทรงจำในวัยเด็ก เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก คำพูดมากมายยวนอยู่ในหัว แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา ผู้หญิงค่อยๆดึงมือกลับ แรงดึงนั้นไม่รุนแรง แต่เจ็บลึก เหมือนถูกตัดขาดอีกครั้ง เธอก้าวถอยหลัง น้ำฝนหยดจากปลายคาง แววตาไม่กล่าวโทษ แต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ รู้สึกถึงสายตาที่กลับมามองอีกครั้ง รองเท้าหนังราคาแพง ยืนอยู่บนแอ่งน้ำสกปรก ภาพสะท้อนในน้ำ ไม่ใช่ชายผู้ประสบความสำเร็จ แต่เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่เคยวิ่งหนี ผู้หญิงหันหลังให้ ก้าวไปใต้สะพาน เงาร่างค่อยๆกลืนหายไปกับความมืด เหมือนความหวังที่ไม่เคยเรียกกลับ หัวใจเขาเต้นแรง ฝ่ามือกำแน่น ชื่อเดิมดังขึ้นในใจอีกครั้ง ดังชัดกว่าฝน เขาก้าวตามไปหนึ่งก้าว แล้วหยุด เสียงรถวิ่งผ่าน สาดน้ำขึ้นมา ความลังเลฉีกกลางอก ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ไฟธนนกระพริบ เหมือนตั้งคำถาม เขายืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางกลิ่นฝน ท่ามกลางเมือง ที่ไม่เคยรอใคร เขาหายใจเข้าลึก อากาศเย็นแทงเข้าไปในอก เสียงหยดน้ำจากสะพาน ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เงาของผู้หญิงยังไม่หายไปหมด เหมือนจงใจทิ้งร่องรอยไว้ แสงไฟสลัวใต้สะพาน เผยให้เห็นร่างที่หยุดยืน เธอไม่หันกลับมา แต่ไหล่สั่นเล็กน้อย เขารับรู้ได้ โดยไม่ต้องมองเห็นใบหน้า ความเงียบแผ่ขยาย กว้างกว่าถนนทั้งสาย ผู้คนเริ่มเดินผ่านอีกครั้ง แต่ไม่มีใครหยุดมอง กรุงเทพกลืนเรื่องราวทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก้าวเข้าใกล้ รองเท้าเหยียบเศษแก้วแตก เสียงแตกแผ่ว แต่คมชัดในหัว เลือดซึมออกมา ผสมกับน้ำฝน ความเจ็บแล่นขึ้นขาทำให้เขาชะงัก ผู้หญิงหันมอง สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ ช่วงเวลานั้นสั้น แต่หนักหน่วง เขายิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่เคยมีในกระจกรูฝ่ามือที่เคยถืออำนาจ สั่นโดยไม่อาจควบคุม เสียงรถไกลออกไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจ ฝนหยุดสนิท ความชื้นยังคงกะผิว เมืองทั้งเมืองเหมือนกลั้นหายใจ รอฟังสิ่งที่กำลังจะเกิด เขายืนอยู่ใต้สะพาน ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีชื่อเสียง เหลือเพียงตัวตนที่เปลือยเปล่า ดวงตาของผู้หญิงสบกับเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่หลบ บางอย่างกำลังแตกออกภายใน ช้าและลึก มากกว่าศักดิ์ศรี มากกว่าความกลัว และยากเกินจะหันหลังหนี ลมหายใจของเขาสั่น เหมือนเพิ่งรู้จักตัวเอง ความเงียบกดทับ จนได้ยินเสียงหัวใจเต้น ผู้หญิงขยับเข้ามาใกล้ ก้าวช้าและระมัดระวัง แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเธอ เผยริ้วรอยที่เวลาไม่เคยปราณี ดวงตาคู่นั้นยังคงมองตรง ไม่ขอความสงสาร เพียงต้องการคำตอบที่ไม่เคยได้รับ เขาพยายามเอื้อมมือ แต่หยุดกลางอากาศ ความกลัวเก่ากลับมาครอบงำ หนักกว่าฝนที่เพิ่งผ่านไป เสียงน้ำหยดจากชายคา นับถอยหลังอย่างเงียบงัน ผู้หญิงเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนรอฟัง ริมฝีปากของเขาแห้งผาก ลิ้นหนักเกินจะขยับ ภาพในอดีตปะทะซ้ำ เสียงเรียกในคืนมืด กลิ่นข้าวร้อน เสียงหัวเราะที่หายไป มือของผู้หญิงกำแน่น เล็บกดลงบนฝ่ามือ ความอดทนใกล้หมด แต่ยังยืนอยู่ ไฟถนนด้านหลังดับลงหนึ่งดวง ความมืดขยายตัว เขารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกเดิม โลกของเงินและอำนาจ ที่ตรงนี้ไม่มีกรอบ ไม่มีที่หลบ มีเพียงความจริง ที่ยืนจ้องหน้าเขา เสียงลมหายใจของทั้งคู่ ประสานกันโดยไม่ตั้งใจ ช่วงเวลานั้นยืดยาว ราวกับทั้งเมืองหยุดนิ่ง และคำพูดแรกกำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่ง เสียงคำพูดนั้นยังไม่หลุดออกมา แต่แรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแล้ว ผู้หญิงหลบสายตาไปทางพื้น เหมือนป้องกันหัวใจตัวเอง น้ำขังสะท้อนเงาทั้งสอง บิดเบี้ยวจากรอยคลื่นเล็กๆ เขารู้สึกถึงน้ำหนักในอก หนักกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เคยถือครอง เสียงก้าวเท้าใครบางคนดังผ่าน แต่ไม่มีใครหยุด เมืองยังเดินต่อ โดยไม่สนใจชะตาของคนสองคน ผู้หญิงถอนหายใจยาว ไหล่ทรุดลงเล็กน้อย ความแข็งแกร่งที่พยุงมาทั้งชีวิต เริ่มสั่นคลอน เขารับรู้ถึงความเหนื่อยนั้น โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย มือของเขาค่อยๆลดลง ไม่กล้าแตะต้อง ความผิดพลาดในอดีต ยืนขวางระหว่างทั้งคู่ เสียงลมพัดผ่านใต้สะพานพาเอาความเย็นกลับมา ผู้หญิงก้าวถอยหลังอีกครั้ง แววตาเริ่มปิดลง เหมือนกำลังเตรียมจากไป อีกครั้ง หัวใจเขากระตุกแรง สัญชาตญาณตะโกน แต่ร่างกายกลับนิ่ง เหมือนถูกตรึง ไฟรถคันหนึ่งส่องเข้ามา เงาทั้งสองทาบยาวบนผนังคอนกรีต เงานั้นดูใกล้กัน แต่ความจริงกลับห่างไกล ผู้หญิงหันครึ่งตัว เหมือนลังเล ปลายนิ้วขยับเล็กน้อย สั่นด้วยความไม่แน่ใจ ช่วงเวลานั้นเปราะบาง ราวกับแตกได้เพียงลมหายใจเดียว เขารู้สึกชัด ว่าหากปล่อยให้เธอเดินไป บางสิ่งจะหายไปตลอดกาล เขาก้าวไปข้างหน้า ช้าและระวัง พื้นเย็นซึมผ่านฝ่าเท้า เตือนให้รู้ว่านี่คือความจริง เสียงลมหายใจของเขาหนัก แต่มั่นคงขึ้น ผู้หญิงหยุดนิ่ง แผ่นหลังตึง เหมือนรับรู้การมีอยู่ของเขา โดยไม่ต้องหันมา มือของเขายกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่สั่น แสงไฟจากถนนส่องเข้ามา เผยสีหน้าเธอครึ่งหนึ่ง ดวงตาแดงก่ำ แต่แห้ง น้ำตาถูกใช้จนหมด ตั้งแต่หลายปีก่อน เขาเห็นร่องรอยนั้น และรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ เสียงรถบรรทุกผ่านสะพาน พื้นสั่นเล็กน้อย โลกภายนอกยังเคลื่อนไหว แต่ใต้สะพานเวลาช้าลง ผู้หญิงหันกลับมา ช้าและหนักแน่น สายตาที่สบกัน ไม่เหมือนครั้งก่อน ไม่มีคำถาม ไม่มีความคาดหวัง มีเพียงความจริงเปลือยเปล่า ที่ไม่มีที่ซ่อน เขากลืนน้ำลาย รู้สึกถึงรสขม ความสำเร็จทั้งหมด ไม่ช่วยอะไรในวินาทีนี้ เสียงหัวใจเต้นดังในหู ชัดกว่าคำพูดใด ผู้หญิงขยับริมฝีปาก แต่ยังไม่เปล่งเสียง มือของเธอคลายออก เหมือนปล่อยบางสิ่ง บางสิ่งที่แบกมานาน เกินครึ่งชีวิต ลมเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นฝนเก่า เขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่กำลังเกิด ไม่ใช่การขอคืน แต่คือการเผชิญหน้า และใต้สะพานแห่งนั้น ความเงียบกำลังรอฟังความจริง เขายืนอยู่เงียบ ใจเต้นรัวแต่ร่างกายสงบนิ่ง ฝนเริ่มซึมลงจากเพดานสะพาน น้ำหยดลงบนไหล่เขาเย็นเฉียบ ผู้หญิงค่อยๆก้าวเข้ามา แต่ยังคงระยะห่าง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอ เหมือนรับรู้บางสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจ ลมหายใจของทั้งสองประสานกัน เป็นจังหวะเดียวกับเสียงน้ำที่หยด เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนอดีตเรียกร้องให้ตอบ สายตาเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ก็มีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ เขาอยากพูด แต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ ฝ่ามือเย็นเฉียบของเธอยื่นออกมา ช้าและมั่นคง เขาจับมือเธอ ความรู้สึกหนักแน่นและจริงจัง เสียงฝนเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เหลือเพียงชีพจรและความรู้สึก รอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว กรุงเทพทั้งเมืองหายไป เขารู้สึกถึงเวลาที่หยุดอยู่เพียงสองคน สายตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในใจ เหมือนเห็นทุกความลับและความเจ็บ มือที่จับกันแน่นขึ้น ไม่ใช่เพื่ออดีต แต่เพื่อปัจจุบันที่ยังไม่เริ่ม หัวใจเขาเริ่มสงบ แต่เต็มไปด้วยความตระหนัก ผู้หญิงค่อยๆพยักหน้า เป็นการยืนยันโดยไม่ใช้คำพูด ใต้สะพานนั้น ความเงียบกลายเป็นความหนักแน่น เหมือนทุกสิ่งรอบตัว รอเพียงการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขา เขาหายใจเข้าลึกอีกครั้ง รู้สึกถึงความเย็นของฝนที่แตะหลังคอ ผู้หญิงยังยืนตรง สายตาแน่วแน่แต่เต็มไปด้วยอ่อนโยน เขาเริ่มก้าวเข้าไปใกล้ ทุกย่างก้าวหนักแน่นและระมัดระวัง พื้นเปียกสะท้อนแสงไฟ ทำให้ภาพเงาทั้งสองดูยาวและบิดเบี้ยว เสียงฝนหยดลงบนพื้น ผสมกับเสียงหัวใจเต้นของเขา มือของเธอยังคงรออยู่ เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหวรอบตัว เขาเอื้อมมือไปแต่เบาๆ ความรู้สึกผ่านเข้ามาอย่างแรง ดวงตาเธอเปล่งประกาย เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอดทน เขารู้สึกถึงอดีตที่ซ่อนอยู่ในทุกเสี้ยววินาที ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดพลาด เสียงฝีเท้าเล็กๆของผู้คนที่ผ่านไป ไม่สามารถทำลายความเงียบที่เข้มข้นนี้ได้ สายฝนเริ่มจางลง อากาศเย็นแต่ชัดเจน ผู้หญิงค่อยๆก้าวเข้ามาอีกครั้ง จนระยะห่างเหลือเพียงไม่กี่นิ้ว เขาจับมือเธอแน่นขึ้น คราวนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจ แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็มีความหวังที่ยังคงอยู่ ใต้สะพานนั้น โลกทั้งใบเหมือนหายไป เหลือเพียงสองคน และความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หัวใจเขารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป เขายืนเงียบ สายตาสบกับเธอโดยไม่กระพริบ ฝนหยดสุดท้ายตกลงบนพื้น เสียงกระทบช้าและหนักแน่น ผู้หญิงขยับเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอใกล้จนเกือบสัมผัสเขา ลมหายใจของทั้งสองสั่นไหว ผสมกลิ่นฝนและความทรงจำ เขารู้สึกถึงแรงดึงจากอดีต แรงนั้นไม่ได้ทำร้ายแต่เรียกร้องให้ตอบ เธอยื่นมืออีกครั้ง คราวนี้มั่นคงและสงบ เขาจับมือเธออย่างไม่ลังเล รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เคยหายไป สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนเห็นทุกสิ่งที่เขาพยายามซ่อน เสียงเมืองไกลออกไป เหมือนห่างไกลจากความเป็นจริง หัวใจเขาเต้นแรง แต่ในอกเต็มไปด้วยความชัดเจน เขาเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตซ้อนกัน ทุกความเสียใจทุกการสูญเสีย เธอไม่พูดอะไร แต่สายตาบอกทุกสิ่ง เขารู้ว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ต้องการกลับไป ใต้สะพานนั้น ทุกอย่างเรียบง่ายและจริงจัง สองมือยังจับกัน เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเข้าด้วยกัน ลมหายใจของเขาเริ่มนิ่ง แต่หัวใจเต็มไปด้วยความหนักแน่น คืนนี้ ฝนไม่ได้ล้างความทรงจำ แต่ทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากที่สุด ทุกก้าวจากนี้จะถูกเดินไปด้วยความตระหนัก และสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คือความจริงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขามองผู้หญิงอย่างละเอียด เห็นริ้วรอยเล็กๆบนมือของเธอ บ่งบอกถึงเวลาที่ผ่านไปและความอดทน ฝนหยดบนพื้นสะท้อนแสงไฟ ทำให้ภาพของเธอดูเหมือนลอยอยู่เหนือความเป็นจริง เขารู้สึกถึงความเปราะบาง แต่ก็มีความแข็งแกร่งซ่อนอยู่ ผู้หญิงค่อยๆก้าวเข้ามา จนสองร่างใกล้กันอย่างที่สุด ลมหายใจของทั้งคู่สัมผัสกัน และความทรงจำที่ถูกฝังลึก กลับคืนมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เขารับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เธอแบกรับ และรู้ว่าเวลาที่เขาทำพลาด ไม่ได้ลบความรักที่เคยมี สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสงบ แต่แฝงความคาดหวัง เหมือนต้องการให้เขาตัดสินใจ เสียงฝนหยุดลงสนิท เหลือเพียงเสียงชีพจรของเขาเอง เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ และความจริงที่ไม่มีทางหนี มือทั้งสองยังจับกันแน่น เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกัน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น พร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่ง แม้ความจริงนั้นจะเจ็บปวดที่สุด ใต้สะพานที่เย็นเฉียบ มีเพียงสองคน ที่ยืนหยัดด้วยกัน และรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตทั้งคู่ตลอดไป เขาเบือนหน้ามองรอบตัว เห็นแสงไฟจากร้านค้าเล็กๆ กระพริบระยิบระยับ แต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับดูเงียบและไกลออกไป ผู้หญิงค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเธอยังคงจับจ้องเขา เต็มไปด้วยความอดทนและความเข้าใจ เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่เคยทำและสิ่งที่ยังคงต้องเผชิญ สายลมพัดผ่าน พัดเอากลิ่นฝนและฝุ่นละอองเข้ามาผสม ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เธอยื่นมือออกอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เพื่อยืนยันว่าทุกสิ่งยังคงเชื่อมโยง เขาจับมือเธอแน่นขึ้น รู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทั้งความเจ็บปวดและความรักที่แท้จริง เสียงรถไกลๆเริ่มเลือนหาย เหมือนเมืองหยุดหายใจรอบๆ เขามองเข้าไปในดวงตาเธอ เห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมกัน ทุกความเสียใจทุกความพลาดพลั้ง ทุกความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา ผู้หญิงยืนสงบ แต่เต็มไปด้วยคำถามที่รอคำตอบ และเขารู้ว่าครั้งนี้ไม่มีหนทางถอยกลับ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และใต้สะพานนั้น ทั้งสองยังคงยืนหยัดด้วยกัน ยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ในฝนและความเงียบ ฝนเริ่มซาละอองน้ำเล็กๆลอยอยู่ในอากาศทำให้ทุกอย่างดูนุ่มนวลและเงียบสงัด เขาและผู้หญิงยืนมองกัน ไม่ต้องพูดอะไร เพราะสายตาและมือที่จับกัน สื่อสารทุกความรู้สึก เธอค่อยๆยิ้มบาง รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมานาน และหัวใจเขาอ่อนลง ความผิดหวังความเสียใจและความเศร้า ถูกล้างด้วยความเข้าใจ เขาเอ่ยเสียงเบา คำพูดแรกที่ไม่เคยพูดมาตลอดหลายปี ฉันกลับมาแล้ว ผู้หญิงพยักหน้า ไม่ใช่เพราะเขากลับมา แต่เพราะทั้งสองพร้อมจะเดินไปข้างหน้า ด้วยความจริงใจและความเข้าใจ เมืองกรุงเทพเริ่มกลับสู่ชีวิตปกติ ผู้คนเดินผ่านสายไฟส่องแสง แต่ใต้สะพานนั้น มีเพียงสองคนที่หยุดเวลาไว้ชั่วขณะ และยืนอยู่ด้วยกันอย่างสงบ เขาจับมือเธอแน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริง ไม่ใช่เงินทองหรืออำนาจ แต่คือความรักความเข้าใจและความผูกพัน ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่เหนือฟ้า ละอองน้ำบนพื้นสะท้อนแสงทองอ่อนๆ เหมือนเป็นสัญญาณของวันใหม่ ฝนหยุดแล้ว แต่ความทรงจำและความรักที่เกิดขึ้น จะอยู่ในใจของทั้งสองตลอดไป เขาและเธอเดินออกจากสะพาน พร้อมกับก้าวแรกสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง และความจริงใจ และในที่สุด ศักดิ์ศรีที่เคยพังทลาย ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความรักที่แท้จริง